นี่นะฮะ
แล้วก็น้ำมันเราก็ใช้แบบของแพงมันจะเวลาทอดก็ที่สังเกตจะไม่อมน้ำมันข้าวเม่าใช่ครับข้าวเม่านี่จะเป็นมะพร้าว
ครับ
ผัดกับน้ำตาลปี๊บต้องผัดแบบประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงมันจะมีความใส
ใจดีบอกยี่ห้อ <laughs> ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีหลายยี่ห้อแต่ว่าผมใช้เป็นน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันคุณภาพสูง
มาแล้วนะครับกล้วยทอด
มันขึ้นมาเมื่อกี้ร้อนกระเป๋าด้วย
ร้อนจริง
ยังร้อนอยู่ นี่ครับทุกคน อันนี้ชิ้นละ10 บาทนะฮะคำโตๆนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่พัทยานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านกล้วยทอดนะครับก็เป็นร้านกล้วยทอดชื่อดังพัทยานะครับก็เป็นร้านเก่าแก่เลยนะฮะที่นี่นะครับชื่อร้านกล้วยทอดคุณไก่นะครับ นี่เลยนะฮะก็อยู่พัทยาสาย3นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับว่า เขามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับกำลังทอดกันอยู่เลยนะครับทุกคน สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับร้านกล้วยทอดคุณไก่นะครับ
ครับพี่
ครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโจ้ครับชื่อโจ้ครับ
พี่โจ้นะแล้วคุณไก่นี่คือเป็นใครครับพี่
แม่ผมครับผม
เป็นแม่ใช่ไหมครับเป็นคุณแม่เนาะ
แม่ครับใช่ คุณแม่ตอนนี้ไม่ได้ออกมาแล้วครับอยู่บ้าน
อ๋อ ครับผม
วางมือไปสัก 2-3 ปีได้แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ร้านพี่ขายทุกวันไหมครับพี่
อยู่วันอาทิตย์ครับผมอยู่วันอาทิตย์ใช่ใช่ครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
9 โมงถึง 4 โมงเย็นครับ
9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะ
ครับผม
โอ้โหร้านเด็ดเลยนะครับร้านนี้ร้านพี่ก็จะมี กล้วยทอดเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีมันทอด ข้าวเม่าทอดนะฮะแล้วก็ไข่นกกระทานะครับผม
ใช่ครับผม4 อย่าง
4 อย่างนะครับ ก็ทุกอย่างก็ขายในราคาชุดละ25 บาทใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมก็มีข้าวเม่าลูกละ10 บาท
อ๋อมีข้าวเม่าลูกละ10 บาทเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่จะ สั่งในเขต
อ๋อเดลิเวอรี่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมครับ
ก็มีหมดครับมีหมดก็ใช่ครับมีแก๊ปทุก
มีหมดเลย ในเขตตัวเมืองพัทยาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมได้
ก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
ฮะ 088 912 7267 นะครับทุกคน
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
มันครับพี่
เป็นมันนะ
ครับ
ครับตัวนี้แหละฮะ
อันนี้กล้วยแล้วก็ข้าวเม่าไข่นกครับผม
ตัวนี้เป็นกล้วยทอดนะครับตัวนี้เป็นข้าวเม่านะฮะตัวนี้เลยใช่ไหมครับพี่ลูกละ10 บาท
ใช่ครับใช่
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไข่นกกระทานะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม นี่นะครับทุกคนนะครับร้านกล้วยทอดคุณไก่นะฮะเจ้าเก่าพัทยากลางเลยนะครับทุกคน นี่ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนพัทยาสาย3นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธี ทอดกันนะครับ อันนี้พี่กำลังจะทอดอะไรครับพี่
ทอดมันครับผม
เป็นทอดมันนะฮะ
ครับ
นี่
สวัสดีครับ กล้วยมัน3กล้วยเดียวถุงหนึ่งเป็น4เนาะโอเค
อันนี้คือทอดไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับก็ต้องทยอยทอดไปเรื่อยๆเพื่อให้ของมันร้อนตลอดเราจะทอดดันเยอะไม่ได้อันนั้นชาเย็นครับพี่ขวดละ10 บาท
อันนี้คือเป็นมันอะไรครับพี่เห็นมีหลายสีตอนนี้
เป็นมันเทศนี่แหละครับก็ใช้สีส้มกับสีมันดินผสมกันเพราะว่าถ้าเราใช้มันเหลืองอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ไหวราคามันสูง
ครับผม
เราก็มาตัวกันแต่ก็คือรสชาติใกล้เคียงกันครับแต่แค่มันต่างสีเฉย
ครับ ครับผมนี่นะฮะ กระทะนี่สั่งทำพิเศษไหมครับพี่
เราไม่ครับก็ทั่วไปมีขายครับเป็นใช่ครับเป็นกระทะแต่กระทะเหล็กมันก็ข้อดีของมันคือจะร้อนร้อนนานร้อนง่าย
เป็นกระทะทั่วไปเนาะ ร้อนนานร้อนง่าย่
ไม ต้องใช้ไฟแรงมาก
ครับ
ครับ
ร้าน กล้วยทอดคุณไก่นะนี่นะฮะเป็นร้านเด็ดร้านดัง เจ้าอร่อย พัทยากลางเลยนะครับทุกคน ถ้าเป็น ตัวมันทอดนี้ใช้เวลานานไหมครับพี่
ทุกอย่างทอดกระทะหนึ่งก็อยู่ประมาณ10 นาทีครับ
ทุกอย่างนะอยู่ประมาณ10 นาทีนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ประมาณ10 นาที
อันนี้เป็นมันทอดนะทุกคน ใช้เวลาประมาณ10นาที
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตัวแป้งจะใช้เป็นตัวเดียวกันไหมครับพี่
ตัวเดียวกันใช่ครับใช่ครับ
ตัวเดียวกันเลยนะฮะทอดทุกอย่างตัวเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ครับผม
จะมีแป้งข้าวเม่านี่คนละอย่างอันนี้ใช้กล้วยเฉพาะกล้วยกับมัน
แต่ว่าแป้ง อ๋อครับถ้าเป็นข้าวเม่าตัวอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับ อีกอันหนึ่งใช่ครับผม
นี่นะฮะรอเวลา10นาทีนะครับทุกคน ที่เขาจะทอดไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อให้ วัตถุดิบสดใหม่ร้อนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าลูกค้าเข้ามาตลอดนะพี่เนาะ
ครับเรื่อยๆครับผม
ผมเห็นตัวไอ้ตัวนี้คือเป็นอะไรพี่
ก็เป็นสัญลักษณ์ครับผมให้
เป็นสัญลักษณ์
ใช่ลูกค้าบางคนเขา ผ่านมาแล้วก็หน้าร้านเราจะแคบนิดนึงบางทีเขาชอบขับเลยอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกค้าแบบสะดุดตา
อ๋อนี่คือ ถ้าใครจะมานะเห็นรถคันนี้เห็นไอ้ตัวสีเขียวตัวนี้แสดงว่าร้านพี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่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 ครับ
นี้เราได้จับเวลาไหมครับพี่หรือว่าดูสี
ดูสีครับดูสีไม่ได้ใช่
เอานะ ครับอันนี้เสร็จแล้วนะฮะทุกคน
ใช่
ทอดขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆนะฮะ นี่นะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา
ครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวกล้วยทอดนี่คือ25 บาทได้กี่ชิ้นครับพี่
5ชิ้นครับผม
5ชิ้นนะฮะ
กล้วยมันเหมือนกันรวมกันได้ครับ
ครับกล้วยมันเหมือนกันรวมกันได้นะ 5 ชิ้น25
ใช่ครับผม
บาท
ใช่ข้าวเม่าลูกละ10ไข่นกนี่ถุงละ25 บาทมี12ลูก
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นไข่นกกระทา25 บาทได้12ลูกนะครับทุกคนนะฮะ
ใช่
นี่ครับเรา
ลูกใหญ่มากเลยนะคะไข่นกกระทา
สั่งมาแล้วนะฮะ นะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูวันนี้
กินเลย
เอาเลยเหรอ
เอาละค่ะ ร้อนหิว
เป็นไงบ้างทอดขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลย
กรอบนุ่มค่ะ นอกแล้วนอกกรอบข้างในนุ่มมากเลยค่ะ ร้อนๆอยู่เลยนะคะ
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ได้ใช่ครับผม
ร้อนอยู่ใช่ค่ะ
เราต้องชิม ตัวนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นมันทอดนะฮะครับ
มันขึ้นมาเมื่อกี้ร้อนนะคะเป่าด้วย
ร้อนจริง
ยังร้อนอยู่
ไข่นกกระทาลูกใหญ่มากค่ะ
เนี่ยที่ว่ากรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
ไอตัวแป้งนี่คือเป็นสูตร
ใช่ครับอินเสิร์ตใช่ครับใช่
ทางร้านเลยใช่ไหมครับพี่ แป้งนี่คือมีรสชาตินะ
ครับ
แล้วก็ตัวมันเนี่ย
ดูคนละอย่างค่ะ
หอม
ขอบคุณครับ
ครับ
มันจะหอมหวานครับ
ครับมันนี่หอมหวานนะ
ครับผม ไข่นกอร่อย
ไข่นกอร่อยมากเลยค่ะ
เนี่ยอร่อยมาก
ทำไมเอาคืนล่ะคะ
เดี๋ยว ร้อนอยู่
เปลี่ยน
ไข่นกกระทาครับ
ลูกใหญ่มาก
ครับ
หอมไง
ตรงนี้คะ
หอมแป้ง
ครับ
หอมแป้ง
กรอบนอกแล้วข้างในนุ่ม
ใช่ กลิ่นนี่กลิ่นหอมนี่จะออกจมูกเลย
ใช่ค่ะ นี่
นี่ครับ ตัวนี้เลย
นี่ข้าวเม่า
ข้าวเม่านี่
ข้างในจะเป็นกล้วยไข่
อ๋อข้างในนี่คือจะ
ฮะ
มีกล้วยไข่
ใช่ครับข้างในเป็นกล้วยไข่ใช่ครับเขาเรียกข้าวเม่าทอด
เป็นกล้วยไข่ ครับ
ข้างนอกจะเป็นมะพร้าวกับข้าวเม่าผัดรวมกัน แล้วก็ห่อกล้วยไข่
นะโอ้นี่ครับ ข้างในนี่แบบฉ่ำๆเลยเยิ้มๆ <laughs> นี่ตัวนี้เป็นกล้วยอะไรนะครับพี่
คือกรอบมากกรอบแล้วไม่ได้กรอบแบบแข็งนะคะกรอบแบบกรอบพอดีอ่ะ
ใช่
ใช้เป็นกล้วยอะไรนะ
ครับ กล้วยไข่ครับผม
เป็นกล้วยไข่นะ
ใช่ครับใช่
ครับผม นี่ครับทุกคน อันนี้ชิ้นละ10 บาทนะฮะคำโตๆนะครับ
เหมือนหิว
<laughs>
อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
ตัวข้าวเม่านี่หาทานยากแล้วนะคะเนาะ
ยากใช่ครับ ส่วนใหญ่แล้วเขา แบบว่าข้าวเม่าตัวข้าวเม่ามันแพงแล้วบางร้านเขาก็ถ้าพูดกันตรงๆแบบเขาใช้ข้าวเม่าน้อยมันก็จะเป็นแค่เนื้อมะพร้าวอย่างเดียว
ครับ
มันจะไม่ค่อยหนึบ พอเป็นข้าวเม่าที่จำนวนที่ปริมาณที่มันพอดีอ่ะมันจะทำให้มะพร้าวกับข้าวเม่ามันเข้ากันแล้วมันจะหนึบๆตัวแป้งข้างนอกอะครับ บางที่จะเป็นแบบมะพร้าวล้วน
ครับ
มันจะไม่ได้หอมอันนี้มันมีรสชาติหอมข้าวเม่าหอมมะพร้าวคือรสชาติมันกลมกล่อม
หอมข้าวเม่าหอมมะพร้าว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวกล้วยนี่คือ
ต้องใช่
หอมหวานอยู่แล้วนุ่มอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันกับกล้วยไม่ได้มันร้อนมากค่ะกล้วยพอได้อยู่เนาะ กล้วยก็ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะคนค่ะ
โอ้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
5 ชิ้น25 บาทคุ้มมากนะ
ร้อนอยู่ค่ะ
ไม่เล็กนะครับ
ครับเพราะว่า
กินอิ่ม
เราใช้ ขนาดกล้วยที่มาตรฐาน
ครับ
เราจะไม่คะกล้วยมา คือร้านจะคัดไซส์ให้เราเลยชิ้นกล้วยก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน เราไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบซื้อยกเครือมาถ้ายกเครือมันก็จะเป็นถูกๆเงี้ยมันก็จะมีเล็กใหญ่ปนกันแต่นี่เราซื้อแบบราคาอีกราคาหนึ่งที่มันเป็น
ครับ ใช้เยอะไหมครับพี่
ก็วันหนึ่งก็40-50 โลครับแล้วแต่วัน
40-50 โลนะ
ครับผมแล้วก็มันก็อีก40-50 โลก็ตีไปสองอย่าง
ครับผมแสดงว่า
แล้วก็เกือบร้อย
แค่ กล้วยกับมันนี่ก็วันหนึ่งก็ตกเกือบ100 โลนะฮะ
เกือบร้อยแล้วครับผม
ครับถ้าไม่รวม ไข่นกกระทา
ครับ
แล้วก็ไอตัวนี้นี่
ข้าวเม่า
ไอตัวนี้อร่อย อร่อยทุกอย่างแต่ว่าตัวนี้คือพิเศษเลย
อร่อย แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนชอบมากชอบน้อยบางคนชอบอันนี้มากกว่าชอบอันนี้น้อยกว่าบางคนชอบกล้วยก็บอกกินแต่กล้วยอะไรแล้วแต่คนชอบแต่ก็
ครับ ครับ ครับ
เรากินได้แต่ว่าคือข้าวเม่านี่คือจะหาทานยาก
สูตร นี้คือเป็นสูตรของคุณแม่คิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ
คุณยายเลยครับตั้งแต่รุ่นยายเลยครับ
ตั้งแต่รุ่นยายเลยครับของพี่นี่คือ
ใช่ครับแล้วก็แม่ขายมาประมาณ30 ปี
30 ปี
ตอนนี้แม่ก็เลิกแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมก็มาขายต่อ
นี่นะฮะมีแค่สาขานี้สาขาเดียวไหมครับพี่
ใช่ครับสาขาเดียวเพราะว่ามันยังปล่อยมืออยากเปิดนะครับแต่ว่าเราปล่อยมือคนทอดไม่ได้ มันยาก
เราต้องทอดเองเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ยาก
เราต้องคุมคุณภาพเองทุกอย่าง
นี่คือ
ใช่
ยังป่วยไม่ได้เพราะว่าต้องคุมคุณภาพรสชาติ
กำ
นะ
ลังหาวิธีควบคุมคุณภาพอยู่ก็คิดเหมือนกันในอนาคตจะก็อยากแบบขยายสาขาแฟรนไชส์อะไรเงี้ยก็คิดอยู่
ครับ คิดอยู่ใช่ไหมครับอาจจะ
ใช่ครับก็ต้องหากรรมวิธีที่มันแบบควบคุมได้
ครับอนาคตอาจจะมีแฟรนไชส์เนาะคิดอยู่
ครับผม
นะฮะ
ทั้งแบบจากขนาดชิ้นแป้งการทอดอะไรเงี้ยมันต้องเหมือนกันไงว่า
ครับ
มันไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนทอดจะทอดออกมาได้ชิ้น สวยแบบนี้แล้วก็แป้งติดแบบเสมอกันทั้งชิ้นแบบนี้บางคนทอดแป้งหนาไปแป้งบางไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูตัวที่ยังไม่ได้
ข้าวเม่ายังไม่ได้
ได้ได้ครับ
ทอดได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวข้าวเม่าเนาะ
อันนี้ข้าวเม่าใช่ครับข้าวเม่านี่จะเป็นมะพร้าว
นะฮะ ครับ
ผัดกับน้ำตาลปี๊บต้องผัดแบบประมาณสัก2-3 ชั่วโมง
ครับ
เพื่อให้น้ำตาลปี๊บมันเข้าไปในเนื้อมะพร้าวแล้วก็ผัดกับข้าวเม่า
ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นไข่นกกระทาครับอันนี้เป็นเนื้อมันเลย
ไข่นกกระทานี่เลยนะฮะยังไม่ได้ลงนะอันนี้คือวัตถุดิบทางร้านเราคือ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใหม่ทุกวันใช่ครับทำมาจากบ้านแล้วเรามาทอดอย่างเดียวใช่
ทำมาหมดแล้วใช่ไหมครับ ทำมาจากบ้านนะรอทอดอย่างเดียว
ใช่ใช่
นะครับนี่นะฮะถ้าทอดแล้วก็จะแบบนี้เลยนะครับทุกคน ขายหมดเก็บร้านเร็วสุดประมาณกี่โมงพี่
ก็แล้วแต่วันครับแล้วแต่วันก็คือถ้าต่อให้วันไหนเงียบสุดก็แค่4
แล้วแต่วัน
โมงเย็นก็ปิดร้านละแต่ถ้าวันไหนหมดก่อนหน้านั้นก็เก็บก่อน
ครับ
ก็มีบ้างบางทีลูกค้ามาบ่ายสองบ่ายสามไม่เจอแล้วอย่างเงี้ย
ต้องรีบมาไปกินของอร่อย
นะครับก็โทรมาก่อนก็ได้ครับโทรมาก่อนก็ได้ครับบางทีลูกค้ามาไกลจากต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะโทรมาก่อน
ครับ แต่ยังไม่ได้ขายสูตรขายแฟรนไชส์อะไรนะอย่าเพิ่งโทรมานะโทรมาสั่ง
อ๋อยัง
ออเดอร์ล่วงหน้า
ครับครับ
โทรมาสอบถาม
ครับ
ร้านค้าถ้าใครมาไม่ถูกก็ตั้ง GPS มาได้เลยที่
ได้เลยครับพิมพ์ใน Google Map เลยกล้วยทอดคุณไก่
ครับ
ขึ้น
นี่นะฮะ
มาได้เลย
นี่ ตัวที่พี่กำลังจะลงก็จะเป็นกล้วยทอดนะครับทุกคน
ใช่
ตัวนี้จะใช้เป็นกล้วยอะไรนะครับพี่
กล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าใช่
เป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ นี่นะฮะ ทอดไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับก็ต้องค่อยๆทอดเติมไปเรื่อย
ก็ยังปล่อยให้ใครมาทอดแทนไม่ได้นะพี่
ๆยังครับ
คือเราจะ รักษา
คุณภาพครับผม
คุณภาพรักษารสชาติเนาะ
ใช่
ก็ยังทอดเองอยู่
ซึ่ง หลักๆแล้วการทอดนี่แหละครับสำคัญ
ครับ ตอนทอดใหม่ๆแรกๆนี่คือจับเวลาไหมครับพี่
ไม่นะ
ไม่
เราอย่างว่าแหละผมอยู่ กับแม่มาแล้วก็เหมือนเราใช้ความเคยชินมากกว่า
ใช่ครับ
ครับใช้สัญชาตญาณ
ส่วนมาก ต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพแล้ว
ใช่ครับผมใช่ ใช่ใช่
คือ
แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตอาจจะจำเป็นจะต้องแบบว่าจับเวลาอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันจะเป็นแบบในแฟรนไชส์จริงๆอะไรเงี้ยในอนาคตใช่ใช่มันจำเป็น
ครับถ้าเป็นแฟรนไชส์นะ ก็ ทุกอย่างจะได้เป๊ะนะ
ใช่ครับใช่ใช่มันก็คิดอยู่
ครับ แต่หลักๆแล้วเราจะดูสีเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นกล้วยทอดนะครับวันหนึ่งใช้วันละ40 กิโลเลยนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะครับ ขายมายาวนานแล้วนะ
นานนานครับโอ้ตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่รุ่นแม่ผมนี่
ครับ
ก็30กว่าปีจะ 40ปีแล้วครับ
โห ระดับตำนานเลยนะฮะ
นะ
เป็นกล้วยทอดเจ้าเก่าพัทยานะครับ ใครที่มาพัทยาไม่ได้มากินกล้วยทอดร้านนี้แสดงว่าคุณ อาจจะยังมาไม่ถึง ต้องมาลองต้องมาลอง ร้านพี่เขาทอด สดใหม่ทุกวันเลยนะครับ
ครับ ครับผม แล้วก็น้ำมันเราก็ใช้แบบของแพงมันจะเวลาทอดก็ที่สังเกตจะไม่อมน้ำมัน
โอ้ครับผม
น้ำมันเราไม่ได้ใช้น้ำมันพืชปกติ
ครับ
เราเป็นน้ำมันแบบน้ำมันเม็ดบัวเงี้ยน้ำมันบัวผมให้ดูอย่างเงี้ย
นี่
นี่
โอ้
มันจะมีความใส
ใจดีบอกยี่ห้อ <laughs> ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีหลายยี่ห้อแต่ว่าผมใช้เป็นน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันคุณภาพสูงที่
ครับ
ถ้าน้ำมันพืชทั่วไปกิโลหนึ่งก็อยู่ประมาณ50กว่าบาท60บาทแต่อันนี้ก็80กว่าบาท
ครับ โอ้ถุงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถุงเล็กๆแค่นี้นะ
เกือบ100นะครับเนี่ย
โอ้โหนี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตดูได้ไหมครับพี่
ได้ ได้ ได้ดูเลยครับ
นะฮะ
จริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อนะครับแต่คือเป็นน้ำมันเม็ดบัว
ครับ
ที่
เป็นน้ำมันเม็ดบัวนะตาผึ้ง
ใช่มันจะมีความใสเหมือนน้ำแล้วก็ไม่หนืดมาก
ครับ
พอถ้าเป็นน้ำมันพืชธรรมดา มันจะมีความหนืดแล้วเวลานั้นเวลาเราตักขึ้นมามันจะติดเนื้อกล้วยเยอะมันก็ทำให้อมน้ำมัน
ฮะ ตัวนี้คือจะไม่อมน้ำมัน
ใช่ใช่อันนี้จะมีความใสความเบาของน้ำมันอยู่มาก
ครับแสดงว่าเราเคยลองมาแล้วใช่ไหมครับน้ำมันอย่างอื่น
เธอเคยมาแล้วใช่ใช่เมื่อก่อนก็ใช้น้ำมันพืชปกติครับแล้วก็พอมาเจออันเนี้ยก็ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อ
จนกว่าจะมาเจอตัวนี้ ครับ
ทอดแล้วมันคุณภาพดีกว่า
เพื่อคุณภาพที่ลูกค้าได้กิน
ใช่ใช่
ของดี
ใช่ครับ
ของเขาไม่อมน้ำมันจริงด้วยนะครับทุกคนคือได้กินก็คือคุณจะได้รสชาติที่เป็นกล้วยทอดจริงๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็สูตร แป้งทางร้านจริง
ใช่เพราะว่าน้ำมันพืชธรรมดาทั่วไปมันจะมีความหนืดกว่าน้ำมันนี้
ๆนะ
เวลาหนืดปุ๊บเราตักขึ้นมาเราเขย่ามันก็หลุดไม่หมดมันยังไงก็ต้องเกาะกล้วยเพราะความหนืดของน้ำมัน
ครับ อ๋ออันนี้คือกล้วยจะไม่ติดกันเลยเนาะ
ไม่ติดเลยครับใช่ไม่ติดเลยเราจะต้องหย่อนไม่ติดแล้วก็สังเกตชิ้นกล้วยแต่ละชิ้นแป้งจะติดเสมอกันหมด
ฮะ ครับ
จะไม่มีแบบชิ้นไหนแบบแป้งมากแป้งน้อยอะไรอย่างนี้
แป้งจะไม่หลุดจะไม่ร่อนออกนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแป้งจะเสมอเสมอเสมอ
แสดงว่าตัวน้ำมันนี่คือ เป็นตัว
ใช่ครับใช่ครับสำคัญมาก
สำคัญมากเลยนะสำหรับของทอดนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่คือเป็นรายละเอียด
ใช่ใช่
ความใส่ใจนะแต่ว่ากว่าจะได้มาขนาดนี้ก็คือทุกอย่างอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่เวลาที่ผ่านมาด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
กว่าจะมาค้น พบเจออะไรดีๆนะพี่เนาะ นี่นะฮะทุกคน ก็ทุกอย่างนี่คือสูตรพวกการผสมแป้งพวกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คือ
สูตรพวกนั้นคืออยู่หลังบ้านอยู่แล้วไม่มีใครรู้
ครับผม
เอาสูตรลับเฉพาะของที่บ้านแต่ว่าส่วนของหน้าร้านนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่า
ครับ นะฮะ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรเทคนิคเราก็บอกได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปทำอาชีพอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
แต่ถามว่าสูตรลับก็คือบอกไม่ได้แม่สั่งไว้
มัน ทำมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> นี่สีเหลืองสวยเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ กล้วยทอดนะถือว่าเป็น signature ทางร้านเลยนะครับ
ครับผม
มาแล้วนะครับกล้วยทอด ครั้งหนึ่งจะทอดประมาณนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้วเราก็ทอดเรื่อยๆเติมไปทั้งวัน
ทอดไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับก็ได้ความรู้กันไปนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะจากร้านกล้วยทอดคุณไก่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยนะครับที่
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ให้ความรู้สำหรับผมแล้วก็ FC ที่จะมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับก็ขายทุกวันหยุดทุกวัน
อาทิตย์
อาทิตย์นะครับร้านเปิดกี่โมงนะพี่
9 โมงถึง4 โมงเย็นครับ
ครับผมร้านพี่ก็จะมี4อย่างด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นระดับตำนานอีกหนึ่งร้านนะครับที่
ครับ
พัทยาเลยนะครับวันนี้ต้องให้พี่โจ้นะฮะฝากร้านนะครับใครที่จะมาเที่ยวร้านหรือว่าใครที่อยากมาอุดหนุนนะครับ
ครับผม ก็ใครมาเที่ยวพัทยานะครับก็แวะมาได้ร้านอยู่ถนนพัทยาสาย3นะครับระหว่างพัทยากลางกับพัทยาเหนือก็หาไม่ยากครับอยู่ตรงหน้าผับเมาเซ่เลยครับผมหาไม่ยากก็ใครมาก็มาแวะได้หรือว่าถ้าใครมาเที่ยวแล้วไม่สะดวกขับรถมาอะไรเงี้ยก็ แอป Delivery ได้หมดเลยครับ
ได้เลย
ทุก Delivery ครับพิมพ์เลยกล้วยทอดคุณไก่
ครับผม
หาเจอหมดก็จะได้ไม่ต้องแบบบางคนแวะทานข้าวอยู่เงี้ยไม่อยากเสียเวลาวนรถมารถติดอะไรเงี้ยก็ Delivery ง่ายดีครับมาพัทยา
นี่ฮะร้าน กล้วยทอดคุณไก่เนี่ย <laughs> ลูกค้า มาเรื่อยๆนะมาตลอดเลยนะครับทุกคนต้องรีบมาหน่อยบางทีบ่ายสอง
ครับ
ของหมดแล้วอาจจะมาไม่ทัน โอเคเดี๋ยวเราสั่งไปแล้วนะครับ4อย่างด้วยกันวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเราชิมไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวเราไปกินต่อนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ครับพี่
ขอบคุณครับ